พอผู้เฒ่าพาเที่ยวเหนือ วันนี้เดินทางมาที่นี่ครับ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาร่วมแสดงความยินดีกับหลานสาวที่เรียนจบแล้วก็จะรับปริญญาในวันนี้ ผมสวยๆภายในอาคารของคณะนิติศาสตร์ครับ นิติศาสตร์เพื่อสังคม ปัตตานังธรรมยันติ ปันติตา เป็นรุ่นน้องซ้อมบูมเพื่อที่จะรับพี่ๆนะครับ โอ้เยี่ยมมากครับ เยี่ยมครับ โอเคครับ ยกนิ้วให้ด้วยครับ